โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MaxBlackStar นะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Kill It With Fire Heat Wave นะครับ ผมก็ไม่รู้มันคือเกมอะไรนะ แต่ที่รู้ๆนี่มันมีสิ่งที่ผมไม่ชอบอยู่ด้วย ไปลุยกันเลย First Contact ฮะ Play อุ๊ย <laughs> วันนั้นเราทำอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ หยิบแก้วได้เหรอ โอ๊ย ถ้าเกียร์อะไรก็ขอ เฮ้ยแมงมุม เดี๋ยว เอ้าไปแล้วอ่ะเปิดไงอ่ะ ไปไหนแมงมุมมานี่ก่อน เอ้าหายไปแล้วเหรอ <laughs> คือเราต้องกำจัดแมงมุมแล้วผมเป็นคนเกลียดแมงมุม อ่าฮะ คลิปบอร์ด เฮ้ยตีได้ <laughs> เฮ้ย ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนจ้า อยู่ไหนเอ่ยได้ยินเสียงแถวๆนี้ ได้ดีหรือเปล่า เปิดไม่ได้อ่ะ เอ้า เอาได้เฉย <laughs> ทุบ ตีให้หมด ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมจ้า เปิดประตูก็ต้องใช้เวลาเหรอเนี่ย โอเคสวัสดีจ้า มีอะไรบ้างจอยเกม อะไรอ่ะ เฮ้ยเอ้ย ตบไอ้ไปไหนมานี่ ไอ้เจ้าตัวน่าเกลียดน่ารังเกียจ ไปเนี่ยฮะ มึงยังไปไหนเนี่ย ผมเป็นคนที่เกลียดแมงมุมมากเมื่อกี้ผมได้อะไรมา โอ้ มีเรดาร์ค้นหาเข้ามา โอเค ไหนเนี่ย ออกไปดิ ต้องทำไงต้องหายก่อนแล้ว อันเนี้ย โยนไป โยนทิ้ง อันเนี้ยใช้ได้ปะ มันหมุนได้ด้วยเหรอ อ๋อ หมุนเปิดอาจจะก่ออยู่ข้างหลังเนี่ย ต้องใช้เวลาอีกเหรอ อุ๊ยกล่องด้วย มันได้อะไรไปเนี่ย เฮ้ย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  ตายไปซะ ตีได้ไหม <laughs> ตีพัดลม เผื่ออาจจะก่ออยู่บนใบพัดพัดลมบ้าง ไม่มีเหรอ ไหนดูซิ เอ๊อยู่ไหนอีกนะ ลำโพง ฮัลโหลสวัสดีจ้า กระจอกว่ะ ทีวีเนี่ยนะ ไม่มีเฮ้ย จะไปไหน จะไปไหนเฮ้ย แน่ไปไหน ไปไหน ไปดิ ไปไหนจะไปไหนไปไหนแล้ววะเฮ้ย ไม่โดนเอ้าเข้าไปในห้องนี้แล้วอะ เราก็ตามเข้าไป แค่แมงมุมคือห้องพังขนาดนี้แล้วล่ะ อยู่ไหนจ้า เฮ้ยเฮ้ย สองตัวว้ายไม่กลัว คือกรี๊ดนะคือกลัวแต่ว่าไปไหนแล้ว เอ้า หายเฉย เสียงอยู่แถวนี้ครับ อ๋อไม่ใช่ ไอ้ ตายตาย ตายดิวะโดด ไม่ตียากตีเย็นไปไหนล่ะ หายเฉย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอยู่ อันนี้ปะไม่ใช่เปิดไม่ได้ อันละนี่แน่นี่ ไปไหนจะวิ่งไปไหนวิ่งเร็วจังวะ ไปไหน อุ๊ย หายอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยหายไปไหนตั้งแต่วะ เฮ้ยไปอยู่ไหนเสียงเฮ้ย กว่าจะจับได้ <laughs> แค่แมงมุม อุ๊ยหวัดดีจ้า หวัดดีจ้า ไปไหนละ ไปไหนละฮะ กระจอกแมงมุมแล้วว่าแต่ว่าบ้านหลังนี้แมงมุมมันเยอะจังวะ ไม่มีแล้วเอ๊ะ เอาไว้ ไปไหนไปไหนไปไหน <laughs> เรียบร้อย มีไหม รู้สึกว่าในห้องน้ำเรา ยังดูไม่หมด เฮ้ย มีเสียงมีเสียงโอ้โหเยอะขนลุกโอ้ยขนลุก ตายตายหมด ไอ้ขนลุก บื้อ โอ้ย ขนลุกจริงนะเนี่ยคือกลัว อันนี้โอ้ยในนี้ก็มีเหรอ ตายแล้ว บ้านนี้แมงมุมเยอะมากไม่อยู่คนหนึ่งอ่ะไม่เอาไม่อยู่ ฮัลโหล ไม่มี ยังไม่อันล็อกเลยอะ สวัสดีย่า เฮ้ยอะไรอ่ะ สนุกละงานนี้เอาชิบหาย ไฟไหม้ โอ้ ดับได้ เอามันมีกระสุนด้วยเก็บได้ไหม โอเค เพิ่มกระสุนไว้ให้ เอา ยาสีฟัน ไม่มีหรอก <laughs> ตายแน่ไอพวกแมงมุม อยู่ไหนกันจ้า หลังลูกมีไหมจ๊ะ เฮ้ย คือ <laughs> นี่คือมากำจัดแมงมุมจริงไม่ได้ทำไมบ้านมันเละเทะขนาดนี้ อยู่ไหนจ๊ะ ออกมาซะดีๆ ฮัลโหล เสียงมันอยู่แถวเนี้ย อันนี้บอกว่าอ้าวเจอแล้ว ไปไหนไปไหน อ่ะ เอาชิบหายเดี๋ยวอย่าเพิ่งไหม้ ดับไงอ่ะ เราต้องคำนึงถึง ของใช้ของเขาด้วยครับเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย what โอ้ ทีวียี่ห้ออะไรกันเนี่ย <laughs> โดนไฟไหม้ก็ไม่พังครับดูครับนี่จอก็ไม่แตก นี่มีควันนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรฮะเอาไป แช่ไว้ก่อน โอเค อันนี้ปลดล็อกอะยัง มีตรงไหนอีกมึงจ้า ฮัลโหล แต่เสียงมันไม่ค่อยมีแล้วนั่น ในห้องนี้ไหมมีประตูอ่ะ เฮ้ย นี่มัน มาได้ไงคนละเกมกันละ วางไว้ก่อน อุ๊ยทำไมบอล วางไว้ ฮัลโหล โอเคไม่มี ลูกบอลไม่มี สมุด ไม่มี กล่อง ไม่มี ลำโพงเอ๊ะนี่เอ๊ะ <laughs> กระจอกวะรู้สึกสะใจมากเลยคือเห็นของจริงนี่ต้องวิ่งหนีแทนนะ มาเจอในเกมนี่คือแบบแหมทำอะไรก็ได้ อะไรอะ ว้าวดาวกระจายอ่ะ ดาวกระจาย ทำไมในนี้เมื่อกี้มีอะไรขยับด้วย หืม เฮ้ย อืม อืม ปลา <laughs> ปลาไม่โดน ไม่ไหวแล้วอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า หมดไหม ฮัลโหล โอเคไม่มี รื้อออกรื้อให้หมด รื้อ ต้องกำจัดให้หมด ไม่ได้ครับ วับ แป๊บ หมดแล้วอุ๊ย หมดแล้วปะ เอ๊ะตรงไหนยังไม่ได้เช็คอีกมั่งนะ ดูซิ อือฮึไม่มีโอ้โหเกมเยอะจังวะจอยเยอะ แต่เล่นไม่ได้สักจอยเลยปะเนี่ย ก็บอกว่า get from up burn object burn object อะ <laughs> ได้เลย <laughs> ใช่ไหมถูกปะ เอ้ยถูกด้วย <laughs> เนี่ยเป็นการทำความสะอาดฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อโรคนี่ โอเค หมดปะ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ฆ่าเชื้อโรค เผาให้หมด <laughs> เผาวิทยุด้วย โอเค หมดละ ฆ่าสไปเดอร์แมนกับหนังสือฆ่าไงอ่ะ ฆ่ายังไงอ่ะ โอเคหยิบหนังสือมาก่อน เดี๋ยวนะ <laughs> เอาจริงเลย เดี๋ยวนี้ฆ่าแมงมุมเขาใช้แบบนี้กันแล้วเหรอ อือฮึ มันให้เราฆ่ากับหนังสืออะ หนังสือ ว่าแต่ มันไปอยู่ไหนหมดอะ ไม่เจอแมงมุมเลย ฮัลโหล ไม่มีเลยเนี่ย ไปไหนหมดละ ตอนนี้อ๋อนี่เปิดได้แล้วนี่ว่ะ ในนี้เนี่ยในนี้ต้องมีเยอะแน่เลย <laughs> อ้าว ยังไม่ทันได้ฆ่าแมงมุมเลย ไม่ทันได้ฆ่าแมงมุมกับหนังสือเลย อะไรวะ ใช้เวลาไป13 นาที โอ้เนี่ยไม่ได้ฆ่าแมงมุมกับหนังสือครับ <laughs> โอเคเดี๋ยว ไว้ค่อยมาต่อกันในคลิปหน้าดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ต้องขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม